มารีวิวสักหน่อย คราวที่แล้วรีวิวคันนี้ไป เคลือบไปหนึ่งรอบ ล้างไป 6-7 ที น้ำก็ยังกลิ้งยังสะอาดยังแวววาวเหมือนเดิมก็เลยยังไม่ล้าง วันนี้เลยมาลองกับไอ้คันเล็ก ล้างมันตอนแดดออกนี่แหละ ดูซิว่าการลงรอบแรกจากรถที่3 ปี ไม่เคยล้างเลย นี่แค่ลงรอบแรก บอกเลยสุด ล้างตากแดดไว้ไม่มีรอยคราบน้ำ น้ำเกาะเป็นเม็ด เอี่ยม รถ3 ปี ไม่เคยเคลือบสีไม่เคยอะไรใดๆทั้งสิ้น เจอไอ้นี้เข้าไป แนะนำครับ ลองมาซื้อกันได้ นี่ไม่ได้ค่ารีวิวนะเนี่ย แต่เห็นของมันดี อยากจะแนะนำให้คนรักรถ ใช้กัน ขอบคุณครับ